ถ้าเราเปิดคัมภีร์ขึ้นมาดู เราอาจเห็นเรื่องราวสุดพิสดารมากมายให้แปลกใจ เจตจำนงและความรุนแรงในช่วงเวลาเหล่านั้นก็ไม่ต่างจากหนังสงครามสักเท่าไหร่ การปลดแอกของกลุ่มคนชาวฮิบรูโดยฝีมือของพระเจ้านั้นก็ชวนตั้งคำถามทางศีลธรรมมากมาย และพฤติกรรมของคนจากบนฟ้าที่ผู้คนในยุคนั้นต่างหวาดกลัว และเราจะพบเห็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างประหลาดที่มีวิธีการสื่อสารทั้งทางจิตนึกคิดและทางกายภาพ วันนี้เราอยากจะนำเสนอสิ่งมีชีวิตในตำนานที่เด่นตระหง่านในคัมภีร์ และบันทึกโบราณมากมายมักกล่าวถึงความโดดเด่นในรูปร่างหน้าตา แถมยังถูกถอดแบบไปทำนิยายทางประวัติศาสตร์มากมายและมีคุณสมบัติที่น่าเอ็นดู แต่เมื่อคุณรู้ความจริง อาจถึงกับเสียวสันหลัง คิวปิด กามเทพแห่งความรัก ลบภาพจำเด็กมีปีกได้เลย เทวดาที่กล่าวขานว่าเป็นเอเลี่ยนและไม่ได้น่ารักแบบนั้น คิวปิดเทพแห่งความรักหรือกามเทพของชาวกรีกส่วนชาวโรมันจะเรียกว่าเทพอมอร์ ตามตำนานคิวปิดเป็นบุตรที่เกิดจากเทพีอโฟรไดฟ์เทพีแห่งความงามที่ลักลอบเป็นชู้กับเทพสงครามอาเรส คิวปิด เป็นเทพที่มีรูปโฉมงดงามที่สุดในบรรดาเทพ รูปลักษณ์ที่ถ่ายทอดในงานจิตรกรรมประติมากรรมมักเป็นเด็กชายรูปร่างสมบูรณ์มีปีก มีธนูและลูกศรทองคำเป็นอาวุธ เมื่อแผลงศรใส่ผู้ใด คนนั้นจะตกหลุมรักคนแรกที่ตนเห็นทันที แต่หยุดยิ้มจากตรงนี้ได้เลย เจ้าตัวน้อยประจำวันวาเลนไทน์นี้มีที่มาถือว่าพีคระดับสิบ เรามักจินตนาการว่าเทวดาหรือทูตสวรรค์มีภาพที่สวยงามสง่างดงาม มีลักษณะเหมือนคนที่หน้าตาดีด้วยซ้ำไป เติมแต่งด้วยปีกสีขาวขนดกหนา เสื้อผ้าสะอาดสะอ้านแต่ความจริงแล้วถ้าคุณรู้ว่าพวกเขาหน้าตาเป็นอย่างไร คุณอาจกลัวจนถึงหัวหด คำอธิบายที่นักศาสนาด้านเทวนิยมมักอธิบายซ้ำๆว่าพวกเขาอยู่เหนือจินตนาการเกินความเข้าใจของมนุษย์ Heaven might be more bizarre than blissful สวรรค์อาจแปลกประหลาดเกินความสุขความพึงใจแบบมนุษย์โลก คิวปิดเป็นกลุ่มเทพที่เรียกว่าพลูโตเป็นเพียงแค่ศิลปะและนิทานเท่านั้น เพราะจริงแล้วเจ้าคิวปิดนี้เป็นตัวแทนที่กลายร่างออกมาจากทูตสวรรค์ที่เรารู้จักกันในนามเครูบ ใช่ เครูบตัวเดียวกับที่เอเสเคียลเจอนั่นแหละ เครูบหรือเครูบีมตามพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมระบุไว้ครั้งแรกที่เครูบปรากฏตัวก็คือตอนเรื่องราวอีฟกับอดัมณสวนเอเดนนั่นเอง ลักษณะของเจ้าเครูบนี้ก็ช่างน่ากลัวน่าขนหัวลุก ข้าพเจ้าเห็นตัวเองเช่นกันลมพายุพัดมาจากทางเหนือเมฆก้อนใหญ่และไฟที่ลุกโพลงอยู่รอบๆเหมือนโลหะมันวาวและสิ่งมีชีวิตก็ออกมาจากตรงนั้น มีสี่หน้าสี่ปีกเท้าตรงแต่ปลายเท้าเหมือนตีนลูกวัวสี่ใบหน้านั้นด้านซ้ายวัวด้านขวาคนด้านหลังนกอินทรีและด้านหน้าเป็นสิงโต เครูบทูตสวรรค์จำพวกหนึ่งรูปร่างกึ่งสัตว์กึ่งคนมีปีก เครูบเป็นผู้เฝ้าหลังจากความผิดบาปที่เกิดขึ้นในสวนเอเดน พระเจ้าทรงตั้งเครูบไว้เฝ้าทางที่จะเข้าถึงต้นไม้แห่งชีวิต ถ้าจะหาว่าหน้าตาของมันมีลักษณะเป็นแบบไหน ลองหาหีบพันธสัญญาหรือ The Ark of Covenant ก็จะมีเจ้าเครูบนี้อยู่บนฝานั้น อีริก วอนดานิแกนนักวิจัยนักเอเลี่ยนวิทยาชาวสวิตชี้ให้เห็นว่า คำพูดของเอเสเคียลในพันธสัญญาเดิมคือเครื่องพิสูจน์ความจริงที่ว่าในสมัยโบราณมีผู้มาเยือนยังโลกของเรา ตามที่ดานิแกนตีความเอเสเคียลไม่ได้พูดคุยกับพระเจ้าหรอก แต่น่าจะเป็นการเจอกันกับมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งทรงภูมินั่นเอง เรื่องนี้อาจไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปอาจจะไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อของใครบางคน เพราะนาซาเองได้ให้งบประมาณราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์แก่สถาบันวิจัยทางเทววิทยาในนิวเจอร์ซีย์ เพื่อศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะ ไม่ว่าจากพระคัมภีร์หรือทางโหราศาสตร์ก็ตามแต่ ศึกษาถึงผลกระทบต่อศาสนาจะเป็นอย่างไรถ้าพวกเขาพบว่าไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาล และครั้งหนึ่ง มนุษย์ต่างดาวพวกนั้นเคยอาศัยอยู่บนพื้นโลกของเราด้วยเช่นกัน และพวกเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเชื้อสายมาจากพวกเขา